สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นภาพพ่อพี่น้องมาทำตำบักต้องค่ะพี่น้องตำกระท้อนกลับมาบ้านย่ำใดก็ได้กินตำบักต้องเจ้าค่ะบักต้องเบตาแซ่บเบตาแซ่บหอมหอมค่ะหน่วยเหลืองๆนี่นะอันนี้ปูดองดองเมื่อคืนนะคะพี่น้องเอาออกมากำลังนัวพอดีเลยบ่ได้เข้มโพดนะคะอันนี้น้ำเปล่าแช่เกลือไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะมาแช่บักต้องไว้อันล่างยางล่างยางมันน่ะนะมื้อเจ้าค่ะนางปานบักต้องอยู่ท่านด่วนม่อนที่มากับขี่รถแถลแถลมาพี่น้องเพิ่นถืออีปูมาให้มันก็นึกว่าเป็นอีปูดองเพราะว่าปูสดว่าซั่น <laughs> ก็เลยได้ตำสองตัวนี่พี่น้องที่เหลือก็เลยบอกให้นางเอาไปล่างค่ะล่างแล้วก็มาใส่ลงในกระปุกมันเนี่ยค่ะดองทิ้งไว้ซะก่อนนะคะพี่น้องค่ะเออนั่นล่ะแล้วก็มาตำบักพริกค่ะใส่บักพริกสดไปหน่อยเดียวเพราะว่ามันสิแสบท้องพี่น้องเพราะมันจวดจาดแห้งเลยก็ใส่ตามด้วยพริกแห้งนะคะอันนี้เป็นบักพริกแห้งที่มันเอาไปตากแดดค่ะพี่น้องค่ะตากแดดแห้งๆแล้วก็มาตำตำตำมันสิได้บ่ขึ้นล่าค่ะมาใส่กระปุกปิดไว้ใช้นะคะพี่น้องค่ะนั่นล่ะดีมากเก็บได้ดีมากนะคะมันสิได้บ่ขึ้นลากบ่ได้ชื้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วใส่น้ำตาลลงไปค่ะผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายในจักหน่อยนะคะแล้วก็ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าต้มสุกยี่ห้อใดก็ได้นะคะพี่น้องค่ะใส่ลงไปโลดนะคะตำแซ่บๆกินนะคะปูได้สองตัวนี้การเลี้ยงไว้หลายมือเลยพี่น้องจากกระดองอ่อนๆเจอมันกระดองแข็งมันก็เลยเอามาดองเลยค่ะถึงเวลาทำกินแล้วค่ะนะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละก็มาตำคุเรียคุเรียหอมแห้งค่ะกินปลาแดกกินอีปูปลาหอมเป็นตะนายน้ำลายแตกพร้อมเลยพี่น้องล่ะใส่ลงไปเลยบักต้องใส่ในลงไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะคุเรียคุเรียคุเรียมันเข้ากันค่ะแล้วก็ซิมเบิงซิมจางซิมเข้มมาแซ่บไปนี่พี่น้องใส่บักเขือคืนลงไปน้ำนี่บักเขือคืนจากสวนนะคะพี่น้องค่ะสวนรั้วข้างบ้านโอ้มาบ้านเฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังพี่น้องแต่ว่าก็มีแนวซื้ออยู่คันได้ซื้อก็แพงอยู่ค่ะแต่ละอย่างก็ได้บ้านเฮาเนาะอาหารการกินแพงมากนะคะผู้ชมค่ะเว้าเลยเว้าซื่อๆซ่านนะขวดโคกขวดสากพี่น้องเตรียมแซ่บเลยนะคะใส่จานนี่พี่น้องที่จริงกับผู้ใดสิใส่ผักหอมเปรย์นำก็ได้เด้อพี่น้องเฮียนมันบ่มีค่ะขี้คร้านไปเก็บแต่ว่ามันมีอยู่ล่ะวันเดียวเห็นมันเป็นมีมีอยู่มื้อนั้นไปเสียหญ้านะคะ
ออก ไฟปิดบ่วะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศป้าพี่น้อง กินตำบักต้องเฮ็ดจังไดวะ <laughs> กับยอดบักฮุง เฮ็ดท่าใดก็บ่คักเลยพี่น้อง เออเดี่ยมบ่มันใส่ไฟหลอดตุ่มกาหน่อยอยู่นั่นน่ะ เออเฮ็ดจังไดก็บ่คัก มาบ้านได้กินตำบักต้องดีดีพี่น้องบ้านเฮาบ่อึดบักต้อง แล้วก็บักต้องแซ่บพร้อมเด้นี่บ่ฝาดนะคะ โอ้มีสตอนำสตอนะจ๊ะโรยไปเลยจ้า โรยสตอ อือหือ บักต้องมันที่มา เอามาให้เพื่อนสาว สองมือละ อืม ลองกินก็ใบบักฮุง แต่ว่าตำกล้วยนะเข้ากันอยู่ค่ะ อืม อ๋อ หน่อยอีกแล้วแมงวัน น้อง ผักคา น่ารักมาก น้องหนูรับไปโรงเรียนนะคะพี่น้องค่ะ วันเทศยามบ่าย อืม แซ่บครับ นั่นมันนี่บอกเพื่อนคนมาเลยพี่น้อง เพราะว่า ถึงเขามาจอดมุมแก่นี่เขากับบ่เหลียวบ่เห็นเขานะ เขาก็สิมาจอดฟังสินะคันบอกเพื่อนเขา เขาก็ได้ยิน <laughs> บ่ดีค่ะ บ่รู้ว่าเขาจอดฟังนะ ว่า พี่น้องใบบักหุ่งบ่เข้ากัน อืม แซ่บ อุ๊ยอุ๊ยพี่น้องมันโตยังอ่ะ อืม อืม อุ๊ยเป็นตาฮักค่ะเห็นอยู่บ่ <laughs> มันย่างหิวน้ำสบ อืม ใจเย็นลูกพี่ อืม เอาพี่น้องมาเนี่ย ญาติพี่น้องเขามาในถ้วยเลยปะเนี่ย สื่อสารกันผิดค่ะกับมันที่มาของนั้น มันเข้าใจว่านางมีอีปูดอง มันเลยถ่า มันเพิ่นเอามาเป็นอีปูสดก็เลยได้ไปดองใหม่เพื่อนมันเลยได้ตำไปสองตัวแต่มันดองเองมันขึ้นแซ่บแซ่บ ในบักตองเขาจะว่าอย่า อย่าอมมันสิลงคอสัต้องใส่สตินิดนึงในการกินพี่น้อง โอ้ มีผู้บ่าวมาส่งน้ำพอดี โอ้ <coughs> กล้ากินบ่เนี่ย ถ้าได้กินอยู่สิตายแล้ว ซิมก่อนหน่อยนึง ห้ามอื่นก็ห้ามอมนะคะพี่น้องค่ะบอกต้องอ่ะ ห้ามกลืนแล้วก็ห้ามอมนะคะ แต่ไม่ได้ลงคอ ตายได้ด้วยค่ะเนี่ย อืมแซ่บ แซ่บแบบแซ่บมาก บักต้องนี่พี่น้องมันเป็นมันเป็นบักต้องหวานมันคิดว่าเพราะมันกินได้มันหวานหวาน มันไม่ฝาดเลยตรงตรงในนี่กะ ตรงเนื้อมันนี่ก็บ่ฝาดค่ะ เป็นเป็นบ่รู้อ่ะเป็นแซ่บๆอืม มันฝาดมันบ่แซ่บ โอ้ยพี่น้อง I love you ค่ะคุณ ป้าไปมาบ้านย้ำใดมันได้กินแต่หมกต้องพี่น้องเนาะ ดีแห้ง <laughs> โศกคัก อย่างมันไปพอเอาใส่บุนี่เรียกมาให้ถุงหมกใหญ่เลยตัวว่าให้ภาษานะ นั่นแหละ สิไปแล้วพี่น้องเลิกอันในบักต้องค่าแขวยิ้มแห้งไปเลยเดี๋ยวนี้อยากอายมู พ่อกับแม่คลิปหนาค่ะ <laughs> ขอสุขภาพแข็งแรงและมันรู้ด้วยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ